เดี๋ยวแมวเราจะเครียดเกินไปนะต้องให้ ขนมแมวเลียนิดนึง เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เครียดเกินใช่ไหมลูกข้าวปลาไม่กินเลยห้องน้ำไม่เข้าเลยเนี่ย ขับมา 2-3 ชั่วโมงเนี่ย
เข้าห้องน้ำไปแล้วเมื่อเช้าค่ะ
ถึงหัวหินแล้วไงลูก ออกมาเล่นซะหน่อยไหม ใครไหนใครจะเล่นน้ำทะเลยกมือขึ้น ใครจะเล่นน้ำทะเลยกมือ
นี่อันเนี้ยใครมันทำตก
เจอแมวเลียมากี่อันเนี่ย
สาม แต่หายไปไหนไม่รู้อันนึง เมื่อกี้เขายังเก็บอยู่แล้วอยู่ดีน้องเขาก็หายไป